พุทธานุสติเป็นธรรมที่ทำให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้นะละกิเลสได้นะ
วิทาวิราคะ
บางคนคิดว่าเจริญพุทธานุสติแล้วได้แค่สมาธิไม่ใช่แบบนั้นเนาะ คนส่วนมากจะเข้าใจว่าเจริญพุทธานุสติแล้วได้แค่สมาธิไง
เออ
ไม่จริงๆไม่ใช่นะเพราะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานเหมือนกันนะตรงนี้
นิโรธะ รูปสมะ อภิญญายะ
ดูดาถาที่ท่านจะอธิบายนะตอนนี้เดี๋ยวให้ไปดูอรรถกถาก่อน
เขาขายอะไรนะวะเนี่ย ขายอ้อยอะไรวะขายเนี่ย
โฆษณาขายอ้อย ขายเฉยไม่มีกำไรมีแต่คนซื้อเพราะโฆษณามีสรรพคุณมาเยอะ
โอ้โห อาจจะเสียงหนูเว้ย
จะเป็นตัวนี้ <coughs> เอกธรรมะ เอกธรรมะเมื่อวานก็ไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ ว่า พุทธานุสตินี้ก็จะมีประโยชน์ทำให้สามารถจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้นะนี่ พระพุทธองค์ก็ทรงยกย่องนะทรงยกย่องตัวเองเพื่อให้กำลังใจว่าบุคคล ในกรณีที่บางครั้งไปเจริญ เจริญอสุภกรรมฐานเจริญไปเจริญมาอย่างเงี้ยเกิดความเบื่อหน่ายเกิดเกิดความไม่ไม่สบายใจเกิดความไม่สดชื่นอย่างเงี้ย ก็ให้มานึกถึง ให้มานึกถึงไอ้พุทธคุณ พุทธานุสติ พอเรานึกถึงพุทธคุณก็เกิดความชุ่มชื่นใจขึ้นมาเกิดความสบายใจขึ้นมา เสร็จแล้วก็กลับไป เจริญอสุภกรรมฐานเหมือนเดิมแล้วก็นั่นแหละ ก็จะทำให้ กรรมฐานนี้ทำให้จิตใจชุ่มชื่นขึ้นมานะ นี่ มีประโยชน์สองอย่างหนึ่งทำให้สบายใจ หนึ่งทำให้สบายใจสองทำให้เจริญวิปัส